จะมีเพลงพิเศษจะมอบให้ทุกคนฟัง เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ one two three
ตามติดเจมส์ 24 ชั่วโมง พร้อมกัน 26 กรกฎาคมนี้ ถ่ายทอดสดบนมือถือ เฉพาะผู้ใช้ AIS 3G 2100
วันนี้เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท.มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
ตามติดเจมส์ 24 ชั่วโมง พร้อมกัน 26 กรกฎาคมนี้ ถ่ายทอดสดบนมือถือ เฉพาะผู้ใช้ AIS 3G 2100
สวัสดี Big Boom Box คุณกำลังอยู่กับ Stylish Nonsense
ตอนนั้นผมร่างเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วผมตั้งชื่อไฟล์ว่า The Dirty Guitar in the Dark ครับ
เรื่องของอารมณ์นี่มันก็แล้วแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น สถานที่เสียงคนดู
ลงเลย คิ้วลงนิดนึงมายังสิ่งนี้ แล้วก็คิ้วกลับขึ้นไป
คนทำหนังสิ่งที่ต้องการมากกว่าฝีมือในการควบคุมอุปกรณ์คือความคิด
ทุกครั้งที่เริ่มทำมันเหมือนเราเริ่มจีบผู้หญิงคนใหม่ฮะมันตื่นเต้นอะ
ไม่เกี่ยวว่ามันจะประสบความสำเร็จทางด้านรายได้หรือไม่ประสบความสำเร็จนะฮะเราคิดว่าเราสามารถสื่อสารกับคนดูได้ แล้วมันก็ให้อะไรกับคนดู
Can I steal a little love? Can I steal a little love? Cool me, honey, I'm on fire. To steal your love is my desire.
Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10:30 น.ทาง Voice TV
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
สลากออมสินลุ้นทองฉลอง100 ปี โทร 1115
เรื่องของคลิปเช้าเนี่ยนะฮะหรือคลิปที่หลุดออกมาเนี่ย ที่มีชายหนึ่งชายสองเนี่ยนะซึ่งตอนนี้สังคมก็ นั่งฟังอยู่แล้วก็เชื่อนะฮะส่วนใหญ่แล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้มีการยืนยันจาก ฝ่ายที่ถูกพาดพิง
ครับ
แบบที่มีเหตุมีผลจริงที่พิสูจน์ให้เห็นว่ามีการตัดต่อ
ผมคิดว่าฝ่ายที่ถูกพาดพิงก็ไม่มีใครปฏิเสธแล้วนะฮะ
มันเหมือนกับว่าเขาพยายามปฏิเสธช่วงแรกถ้าไปฟังอย่างคุณนพดลหรือคุณพร้อมพงษ์
ครับ แต่ตอนนี้ประเด็นเรื่องไม่ใช่คลิปจริงนี่เหมือนจะตกไปแล้ว
ครับ ครับ
เพราะว่าเห็นโพสต์ของคุณวาสนานานุ่วม
บอกว่าไม่ได้เป็นคนอัดเสียงฮะคือตอนนี้คุณวัฒนาเขางานเข้าฮะเพราะนักข่าวสายทหารเนี่ยเขาคิดถึงคุณวัฒนาคนเดียว
อ๋อเดี๋ยวบิ๊กทหารไม่กล้าคุยกับคุณวาสนา
<laughs> คุณวัฒนาก็รีบออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยว
อืม
ไม่ได้รู้เรื่องคือนักข่าวสายทหารมีหลายคน
ครับ
แล้วก็ที่คาดกันก็คือว่าเป็นการอัดเสียงใช่ไหมฮะ จากที่คุณ พอวางสายไปแล้วคุณยุทธศักดิ์ยังคุยกับคุณทักษิณต่อ
แล้วก็มีผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวหนึ่งเนี่ยอัดเทปเสียงไว้ก็เลยดูเหมือนว่าจากแวดวงข่าวกันเองเนี่ย ยอมรับว่าเป็นของจริงแน่นอน
อืม
ครับ
นะครับคราวนี้ถ้าเป็นอย่าง
แต่ว่ามีบางช่วงตัดต่อหรือเปล่าเนี่ยต้องไปตรวจสอบดู
ใช่พวกมันก็ยาวเหมือนกันนะออกมาหลายช่วงคราวนี้มันก็มีหลายประเด็นนะฮะคือ
ครับ
ตกลงแล้วเนี่ย ทาง มติชนเนี่ยก็บอกแหล่งข่าวของเตรียม10นะฮะเตรียม10ซึ่งก็ถูกพาดพิงในคลิปนี้เนี่ยมติชนก็บอกแหล่งข่าวเตรียม10เนี่ย บอกว่ามีเพื่อนร่วมรุ่นของคุณทักษิณเนี่ยเตรียมทหารรุ่นที่10เนี่ยแสดงความไม่พอใจถึงกรณีคลิปดังกล่าว ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาลทำให้พันตำรวจโททักษิณเสียหาย และมีปัญหาบานปลายจึงมีเสียงเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนั้น ปลดพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาออกจากคณะรัฐมนตรี นะฮะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ควรทำใน มีแหล่งข่าวของมติชนจากเตรียม10
คือเวลาพูดถึงคลิปเสียงแล้วมันหลุดออกมาจากรัฐบาลหรือว่าหลุดมาจากคนของรัฐบาลเงี้ยนะฮะ
ฮะ
คนมักจะเอาฉากแบบ เพนตากอนในกรณีของนิกสัน แล้วก็เรียกร้องสปิริต
อืม
ฮะ
แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องไปดูฮะเนื้อหามันผมเองเนี่ย ได้ฟังทั้งคลิปได้อ่านอย่างละเอียดแล้วฟังฉบับเต็มด้วยนะไม่มี XXX นะฮะ ผมก็ไม่เห็นว่ามันมีอะไรเสียหาย
อืม
มันก็โอเคนะมันไม่มีอะไรมากยกเว้นกรณีที่ไปพาดพิงต่างประเทศบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย
ครับมันแค่ confirm ว่าคุณทักษิณมีอิทธิพล จริงแต่ผมก็ กลับคิดว่าฟังแล้วเสียงคุณทักษิณเนี่ยก็วางตัวได้ดีนะฮะ
ก็ใช่ไม่ได้มีอะไรใหม่ ไม่ได้มีอะไรใหม่
คุณทักษิณไม่ได้ชี้นิ้วสั่งการแล้วก็ยืนยันว่าทำได้คุณทักษิณวางบทบาทในตัวเองเป็นที่ปรึกษา
คนที่ ถูกคือคนที่พูดแล้วทำให้ตนเองเสียหายในที่นี้เนี่ยคือพลเอกยุทธศักดิ์ผมดูเพราะว่าเหมือนกับว่าท่าน
ครับ
ท่านจัดให้ได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คือ
ครับ
ในหน้า3ของหนังสือพิมพ์บางฉบับบอกว่าคุณยุทธศักดิ์ในคลิปนี้เหมือนกับเป็นคนที่เลียไปหมดทุกเรื่อง
ครับ
อันนี้พูดแบบในภาษาแต่ผมฟังแล้วผมสงสัยอยู่เรื่องว่าทำไมตอนนี้การเถียงกันเรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นว่าเนื้อหาในคลิปคืออะไรแทนที่จะไปตั้งคำถามว่าทำไมการดักฟังโทรศัพท์มันเป็นเรื่องซึ่งยอมรับได้ในการเล่นการเมืองบ้านเรา
มันไม่ได้ดักไงคือเขาบอกว่ามันแค่แบบเป็นความสับเพร่าของ
แต่ไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้ทุกคนก็เถียงกันหมดว่ามันดักมาจากทางไหนคืออันนี้เป็นคำอธิบายซึ่งอยากให้ประเด็นดักฟังมันตกไปมากกว่าแต่ผมคิดว่าก็ไม่มีใครเชื่อเหมือนกันว่า
ใช่ใช่
ในโลกนี้จะมีคนลืมวางหูโทรศัพท์อยู่ครึ่งชั่วโมง
ครับ ตอนนี้เขาบอกว่า ทางทหารเองเนี่ยทหารผบ.เหล่าทัพเองตอนนี้เนี่ยก็จะนัดถกกันหารือกัน
ครับ
แล้วก็อาจจะแถลงข่าว แสดงจุดยืน
ครับ
ก็มีการคาดการณ์จากสื่อว่าจะไปแนวนั้นเลย ว่ากองทัพไม่ได้ถูกยึดครองไม่ได้ถูกแทรกแซงโดยฝ่ายการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าในที่สุดคลิปนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่ทางการเมืองที่สำคัญเรื่องนึงคือทำให้การพยายามปรับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพให้ไปด้วยดีเนี่ยผ่านการที่นายกเข้าไปอยู่กลาโหมเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าการอยู่ในกลาโหมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วใช่ไหมอย่างเช่น
อืม
อย่างน้อยข้อที่หนึ่งก็คือคุณยุทธศักดิ์ซึ่งแต่เดิมถูกมองว่าจะเป็นตัวต่อระหว่างกองทัพกับรัฐบาลหรือว่าระหว่างรัฐบาลกับผู้ใหญ่ท่านอื่นๆเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นแล้วบทบาทคุณยุทธศักดิ์ถูกตั้งคำถามใช่ไหมอย่างเช่นคุณยุทธศักดิ์เกี่ยวพันกับการปล่อยคลิปนี้หรือเปล่าหรือว่า
อืม
บทบาทคุณยุทธศักดิ์ในการเป็นตัวกลางให้คุณทักษิณกับกองทัพเนี่ยมันทำให้ทุกฝ่ายในกองทัพสบายใจจริงหรือเปล่าข้อที่สองที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือว่าการปล่อยคลิปนี้เนี่ยหรือจะเรียกว่าคลิปหลุดหรืออะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นมาในเวลาซึ่งเพิ่งเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมจากคุณสุกำพลด้วย
อืม
ครับ
เพราะมันเป็นสัญญาณว่าความเป็นปึกแผ่นในกระทรวงกลาโหมซึ่งน่าจะดีขึ้นเมื่อนายกเข้าไปเนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะใช่แล้วทีนี้ปัญหาที่ตามมาจะเป็นประเด็นต่อไปในอนาคตคือแล้วกระทรวงกลาโหมในอนาคตจะเป็นยังไงหรือว่ากองทัพเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วผมคิดว่าตอนนี้สักพักประเด็นมันจะเริ่มมาทางนี้คือกองทัพจะตอบเรื่องคลิปยังไงนะครับแล้วก็มันในที่สุดมันจะลากไปสู่เรื่องอื่นด้วยเช่นกองทัพจะมีท่าทีกับเรื่องการนิรโทษกรรมยังไง
อืม
คืออันเนี้ยมีหลายประเด็นนะคือเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยผมไม่เห็น อ่านและฟังไม่เห็นว่าที่บอกว่าที่คุณยุทธศักดิ์บอกว่าพยายามจะเอาเข้าสภากลาโหมและคุณทักษิณก็พยายามบอกว่าเอาเข้าสภาความมั่นคงเนี่ยเป็นเรื่องนิรโทษกรรม
ถูกต้องผมอ่านแล้วมันไม่ใช่มันโยงกันไปเอง
แต่สื่อทุกฉบับคิดว่าเป็นเรื่องนี้หมดเลย
ใช่ คือ
ผมคิดว่าตอนนั้นพูดถึงประเด็นเรื่องพลเอกสุรยุทธ์
ราวกับเป็นข้อเท็จจริง
คือที่ผมดูตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีรายละเอียดเลยว่าเฮ้ยจะดันไอ้เรื่องพรบฉบับไหนที่กำลังถกกันอยู่เนี่ยเข้าสภากลาโหมคือเขาอาจจะพูดถึงเรื่องอื่นก็ได้
ครับ ใช่และที่ออกเป็นพรกพรบเนี่ยเขาผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่อง นิรโทษกรรม
ใช่ คือสำหรับเรื่องคลิปนี่ผมคิดว่าประเด็นที่พูดในคลิปมันไม่สำคัญไงสำคัญคือคนบอกว่าคลิปพูดเรื่องอะไรแล้วไปพูดกันต่อใช่ไหมอย่างวันนี้ข่าวในมติชนก็มีการให้สัมภาษณ์ทหารคนหนึ่งแล้วว่ากองทัพกำลังจะมีการพิจารณาท่าทีต่อกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
คือก่อนหน้าที่จะมีคลิปนี้นี่ท่าทีของกองทัพต่อกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องซึ่งเขาพูดกันอย่างเปิดเผยใช่ไหมกฎหมายนิรโทษกรรมเป็นเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเป็นเรื่องของคนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองแต่ตอนนี้เนี่ยพอมีคลิปออกมาคลิปถูกลากไปเป็นเรื่องนิรโทษกรรมมีการตั้งคำถามต่อไปว่ากองทัพคิดยังไงเรื่องนิรโทษกรรมนี่มันคือการดึงกองทัพมาผ่านคลิปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปไม่สำคัญ
ครับ
ครับเพราะคนไม่ได้ฟังคลิปทั้งหมดอยู่แล้วแต่ว่า การเอาเนื้อหาในคลิปไปลากเป็นเรื่องการเมืองนอกคลิปต่างหากที่เป็นประเด็นสำคัญในตอนนี้
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกคลิปตัวนี้เนี่ยฟังแล้วไม่มีอันตรายเลย
แต่เข้าทางกองทัพถ้าต้องกองทัพต้องการห่างตัวจากการเมือง สามารถเอาคลิปนี้มายันแล้วก็เดินหน้าต่อแล้วบอกว่าเฮ้ยประชาชนเราไม่เป็นอย่างนั้น
หรือ ผมคิดว่าเข้าทางอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายที่ไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลเดินไปด้วยดี
ใช่
ครับ
ฝ่ายนี้จะได้ประโยชน์โดยตรงจากกรณีนี้มากที่สุด
ซึ่งผมก็ยังคิดว่าไม่กระเทือนขนาดนั้นถ้ากองทัพบางปีกไม่ออกมาโดดเรือหนีในภาวะแบบที่ดราม่าเกินอย่างนี้นะคือแต่ผมว่าคลิปตัวนี้เนี่ยเนื้อหามันมีความสำคัญเยอะอยู่
อืม
เพราะว่ามันบอกว่า กลุ่มคนชั้นนำเนี่ย คุยกันแล้วใช่ไหมแล้วก็อยากจะปลองดองอันนี้เหมือนคุณใบตองแห้งพูดแต่ผมคิดว่าสำคัญกว่านั้นก็คือมันได้คลี่คลายบางอย่างทำให้คนมอง
อืม
คำบางคำที่ถูกเซ็นเซอร์เนี่ยเปลี่ยนไป
อืม ฮะ
XXX เนี่ยเปลี่ยนไป
อันนี้มีนัยสำคัญแต่ว่าสำหรับฝ่ายหน้ากากขาวฝ่ายพันธมิตรฝ่ายไทยสปริงพวกนี้เขาไม่สนใจในรายละเอียดที่คุณชูวัฒน์พูดถึงไง
ใช่ ใช่เขาก็ปั้นเรื่องต่อเลย
เขาก็เอาบอกว่าเฮ้ยกองทัพถูกยึดโดยทักษิณเขาก็มองว่าโอ้โหนี่จะมาตะครุบอำนาจเขาไม่มองเลยว่าตรง XXX ประเด็นตรงนั้นคืออะไรเขาไม่สนใจเรื่องนั้นด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
เขาจะเดินของเขาอ่ะ
ครับ
คือ ผมดูจากทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลนี้ไม่สนใจว่า XXX จะคิดอย่างไร
ครับ
ใช่
คือพอที่นะแล้วนี่คือ factor ที่ผมตกลงแล้วมัน แล้วตกลงคุณเคลื่อนไหวเพื่ออะไรของคุณเองไง
ก็คือ
เข้าใจผมไหม
ก็พูดง่ายว่าคนไทยก็ถูกหลอกมา 5-6 ปีอะฮะ ใช่ไหมฮะถูกหลอกมาตลอดคือเพี้ยนไปหมดคืออะไรเป็นจริงไม่รู้ แต่ว่าถูกปั้นโดยอเจนดาหรือความตั้งใจของกลุ่มที่อยากจะเอาคุณทักษิณลง
ซึ่งก็จะเอาเรื่องเดี๋ยวจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องอะไรมา
แต่ผมว่าอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจะพูดก็คือถ้าบังเอิญว่าคนบาง คือถ้าบังเอิญว่าคลิปนี้ถูกดักฟังเนี่ยคำถามคือมีคนในกองทัพกลุ่มไหนเกี่ยวข้องกับการดักฟังบ้าง
ครับ
ความขัดแย้งในกองทัพระหว่างกลุ่มบูรพาพยัคฆ์กับวงเทวันซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยบางกลุ่มได้เติบโตมากเป็นพิเศษเนี่ยผมเชื่อว่าเกี่ยวพันกับเรื่องแบบนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องไปตามดูเรื่องนี้ให้มากกว่าที่เป็นข่าวคือในแง่เป็นข่าวหน้าสื่อจะพูดว่าคุณยุทธศักดิ์
ที่จะและ
ลืมปิดโทรศัพท์ลืมอะไรก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าในความเป็นจริงคือรัฐบาลต้องไปตามให้ได้ว่าคนที่ทำเรื่องนี้จริงๆเนี่ยคือใครเพราะว่าในที่สุดผมคิดว่ามันเกี่ยวพันกับการต่อสู้ทางการเมืองระหว่างกลุ่มในกองทัพซึ่งในที่สุดจะเป็นเรื่องมาทิ่มแทงรัฐบาลในภายหลังด้วย
ฮะ นายกยิ่งลักษณ์ก็บอกว่าเชื่อมั่นว่าไม่มีรัฐประหาร นะครับก็สื่ออันนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่ออกมาจากเมื่อวานนี้เวลาสื่อไปแวะไปพูดคุยกับคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งตอนนี้ก็เป็นมรสุมหนักเหมือนกันสำหรับนายก มันมีวิธีการออกจากไอ้ พายุที่สมบูรณ์ขนาดนี้นะฮะมีข่าวเรื่องแก๊งไอติมข่าวเรื่อง คลิปหลุดอะไรเงี้ย ฝ่าย propaganda เนี่ย ของภาครัฐถ้ามีเนี่ยนะฮะต้องหาข่าวอื่นมากลบข่าวนี้ได้แล้ว
ครับ
คืออย่างนี้ไอ้ข่าวอย่างเงี้ยมันต้องเจออย่างเณรคำมากลบ นั้นก็ใคร ใครจะทำตรงคือ
นี่จะบอกว่าที่จัดเณรคำโดนจัดหนักเพื่อลบกระแสการเมือง
ไม่แต่คือ
ไม่คือผมว่าเรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องไร้สาระจริงๆถ้าเอาจริงๆเนี่ยโอเคมันเหมือนมีสาระแต่ว่าสำหรับรัฐบาลเนี่ยถ้าให้คนคุยเรื่องนี้มากเท่าไหร่เนี่ย มันอาจจะเสีย
ข่าวพวกนี้มันทำลายความน่าเชื่อถือของรัฐบาล
เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือหาข่าวอื่นมากลบเร็วๆถ้าจะแก้เกม
ครับ
นั่นคือมุมของผม
หรือไม่ก็คือผมคิดว่าควรจะแถลงตั้งแต่วันแรกๆเลย คุณยุทธศักดิ์มาแถลงเลยว่าคลิปมันหลุด
มันแถลงไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรนี่ก็คือพูดอย่างนั้นจริงๆ
ก็ เขานัดแถลงแล้วเขายกเลิกการแถลงเอง
คือ โดยเนื้อหาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเสียหายเลย
อืม
ไม่เห็นต้องกลัวเพียงแต่ว่าโอเคท่วงทำนองท่าทีแล้วเวลาการคุยมันเป็นการคุยกันสองคนสองคนซึ่งผมก็ว่าคนพอจะเข้าใจได้ว่า คุยแบบคนสองคนเนี่ยมันก็เรียกคนนู้นคนนี้ไอ้ไปหมดแหละ
ครับ
ก็เป็นธรรมดา
น่าจะเอาคลิปนี้ไปให้กับทางประธานาธิบดีพม่าฟังดู
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะย้ายผบ.สูงสุดของเขาหรือเปล่า
อันนี้น่ากังวลอันนี้น่ากังวลกว่า
อันนั้นอาจจะเป็นปฏิกิริยา reaction
หรือไม่ก็อาจจะบอกผบ.สูงสุดว่าขอที่ให้อัวสักแปลงหนึ่งด้วยเหมือนกัน
<laughs> ดีฮะพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมา
สลากออมสินลุ้นทองฉลอง100 ปี โทร 1115
วันนี้ใครๆก็อยากได้ฉลากน้ำดื่มสิงห์ น้ำดื่มสิงห์ทุกขนาดทุกขวดลุ้นรหัสรับ iPhone 5 วันละ 2 เครื่อง วันนี้ถึง 18 กรกฎาคมนี้
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
แม่อีก2 อาทิตย์อะหนูจะแต่งงานอยู่แล้วนะหนูทำข้าวไม่เป็น